ครับ สวัสดีครับ FC ทุกคนเนาะครับเนาะ เอามื้อนี้พ่อแต้มก็สิพามาเบิ่งคุยกันหลังหวยลาวพัฒนาออกครับ FC ว่ามีอาจารย์ในเขาแดอาจารย์ในรุดแนวครับเนาะ ครับวันที่ 9 ที่เมื่อคืนนี้เนาะครับเนาะลาวพัฒนาออก 014 065 ล่างก็ออก 40 เนาะครับ FC เนาะ ครับ เอาพ่อแต้มก็สิพามาเบิ่งของครูบาอาจารย์ในแดเขาเนาะครับเนาะ 065 ล่าง 40 เนาะครับเนาะ ครับพ่อแต้มก็เริ่มจากปู่สมหวังเนาะครับ FC เนาะ ลาวพัฒนาปู่สมหวังบนล่างเลขติด เข้าแต่ศูนย์เนาะครับ FC ปูจับคู่ให้ก็มี20แต่ว่าเลขมันออก40เนาะครับเนาะปูจับคู่บ่เข้าครับ แต่ว่าเลขวิ่งปูเข้าอยู่ครับเนาะวิ่งรูด2กับ0ก็ถือว่าเข้า0เนาะครับ FC เนาะเข้าล่างเข้าบนพร้อม0นี่ครับนี่คือของปู่สมหวังนะครับเนาะจังไดก็สายวิ่งสายรูดก็สิได้อยู่เนาะครับ FC เนาะแต่ว่าจับคู่บ่เข้าแต่ว่าเลขวิ่งปูก็เข้าอยู่ครับเนาะเอาจังไดก็ติดตามต่ออีกเนาะ FC เนาะวันนี้พ่อแต้มก็สิไปติดตามมาให้อีก วันศุกร์ที่ 11เนาะครับเนาะบัดนี้ครับเอาขอกราบขอบพระคุณปู่หลายๆนะครับ เด้อปู่สมหวังนะครับเนาะที่ให้แนวทางลาวพัฒนาพ่อแต้มมาฝากพี่ตอนน้องฝาก FC ผู้ที่มักลาวพัฒนาเนาะครับเนาะครับสายวิ่งสายหลุดออกได้อยู่หรอกเนาะครับเนาะครับก็มาหาปู่07ครับลาวพัฒนาวันที่ 9 ที่ผ่านมาเมื่อคืนนี้เนาะครับเนาะปู่07 วิ่งล่าง 5 กับ 6 ปรากฏว่ามาบนครับ FC 5 กับ 6 <laughs> โอ้ลูกค้าขาประจำไม่ดีปู่07 FC 65 เข้าตรงๆเนาะครับเนาะแต่ว่าปู่ให้ล่าง6556 เป็นตัวกลับกันมาพร้อม ให้ล่างออกบนอีกแล้วปู่07วันนี้บนวิ่ง 9 กับ 0 0ก็มาหลักร้อยเนาะครับ FC เนาะคันเฮาวิ่งเอาก็ได้อยู่นี่ครับบนจับคู่มี50 60 70เนาะครับเนาะแต่ว่าเลขออก40ล่างให้ล่างออกบน ครับก็ถือว่าเลขวิ่งเลขนั้นบ่ใครหลุดดอกปู่07นี่เก่งอยู่นะครับเนาะ เอาจังใดจึงมื้อนี้พ่อแต้มก็สิไปติดตามมา ฝากพี่ตอนน้องอีก เพราะลาวพัฒนาเนาะครับเนาะ ไผโศกไผมันจังได๋บ่น้อ FC ครับนี่คือปู่07นะครับเนาะเอาขอกราบขอบพระคุณปู่หลายๆนะครับเด้อปู่07นะครับเนาะ เดี๋ยวมื้อนี้พ่อแต้มสิไปติดตามมาอีกฝากพี่ตอนน้องอีกเนาะครับเนาะ แต้มขอกราบขอบพระคุณหลายๆครับ จะมีบ่หลายแล้วครับ5-6สำนัก ตอนนี้ก็สิมาหาอาจารย์ ครับ FC นี่ ลาวพัฒนาอดาวดวงใหม่หรือว่าอาจารย์ดาวดวงใหม่เนาะครับเนาะ บนวิ่งรูด9กับ5เน้นที่5ครับ FC เข้าตัวเน้นพร้อมแต่ว่า เป็นตัวกลับเนาะครับเนาะเลขมันออก6 5แต่ว่าอาจารย์เพิ่นให้5 6ก็ถือว่าเข้าเนาะครับ FC เนาะ เพราะว่าเลขเพิ่นให้น้อยหาง แค่ ล่างก็6บนก็6เนาะครับเนาะถือว่าเข้า ของอาจารย์ดาวดวงใหม่นี่ครับเข้าตัวเน้นเพิ่นพร้อมครับนี่ อาจารย์มันเน้นให้ที่5เนาะครับเนาะ ครับ เข้าตัวกลับก็ถือว่าเข้าเนาะ FC เนาะ ครับบานในส่วนล่าง วิ่งรูด4กับ1แต่ว่าอาจารย์เพิ่นเน้นที่1เนาะครับเนาะแต่ว่ามันมาเข้า4ล่าง ถือว่า เข้าเป็นบ่ครับ FC เฮาวิ่งเฮารูดเอาได้เลยล่าง ครับแต่ว่าจับคู่อาจารย์เราจับให้บ่ถูก มันจับ <laughs> อาจารย์จับไก่เนาะครับเนาะมันออก40อาจารย์เราจับแต่4 4ขึ้นไป ก็บ่มีหยังเรียกวิ่งเรียกรูดเข้าเนาะแต่ว่าบทนี้เข้าเนาะครับเนาะเข้าตัวกลับ เอา จังได๋มื้อนี้พ่อแต้มก็สิติดตามนำอาจารย์ดาวดวงใหม่มาฝากพี่ตอนน้องอีกเนาะครับเนาะ เรียกบ่หลายหาง ก็ขอขอบคุณหลายๆเด้อครับเด้ออาจารย์ดาวดวงใหม่เนาะครับเนาะ วันนี้ก็ถือว่าเขาปังๆทั้งบนทั้งล่าง นะครับเนาะ ครับเอาจังได๋ก็ติดตามอีกคือเก่าอาจารย์ดาวดวงใหม่พ่อแต้มขอกราบขอบพระคุณอาจารย์หลายๆเนาะครับเนาะที่ให้แนวทางลาวพัฒนามา ให้พ่อแต้มฝากพี่ตอนน้องฝาก FC ผู้ที่มักลาวพัฒนา เอาวันที่11วันศุกร์ที่11นี่ตามต่อครับ FC นี่คืออาจารย์ดาวดวงใหม่เนาะครับเนาะ เข้าทั้งบนทั้งล่างเลขวิ่งเลขรูดจับคู่ก็เข้า5 6เลขออก6 5เข้าตัวกลับ ก็ถือว่าเข้าคือเก่า ครับเนาะ ครับ บาดนี้ก็จะมาหาเซียนริมทางครับ FC มี FC คอมเมนต์มาหาพ่อแต้มอยู่ <laughs> เซียนนั้นคือไปอยู่ริมทางมาสั่น เด้อ FC โอ้นั่น <laughs> เซียนริมทาง <laughs> ที่น คือนายอย่าไปอยู่ริมทางเด้อว่าซั่น FC มันเป็นห่วง ย่านรถมาเฉี่ยวชนเอา <laughs> เอาเว้าม่วนเว้าตลกกันนำเนาะครับเนาะที่จริงมันก็อยู่ในบ้านนั่นล่ะแต่ว่าฉายาเพิ่นก็สิเอาเป็นคนริมทางซื่อ ครับบนล่างครับวิ่งรูด3กับ4วิ่งรูดบนล่าง3กับ4นี่4ก็ถือว่าเขาล่างนี่ครับนี่ ถือว่าใส่ เก่งอยู่ที่อาจารย์เซียนคนริมทางนี่มันจับคู่ครับ เห็นบ่ครับนี่บ่ได้เข้าตัวเน้นเพิ่นพ่อแต้มเคยเว้าอยู่นะครับเนาะก่อนหวยจะออกลาวพัฒนาออกนั่นพ่อแต้มได้เว้าอยู่ตัวที่เพิ่นบ่เน้นนี่ก็พยายาม เบิ่งเอามักตัวใดก็เอาบางที่มันก็บ่เข้าตัวเน้นแม่นความพ่อแต้มอีหลีเห็นบ่ครับ5 6เข้าตัวกลับเนาะครับเนาะเลขมันออก65เนี่ย ของเซียนริมทาง ครับ เอาเพิ่งได้ก็ขอกราบขอบพระคุณหลายๆด้วยครับเด้อ อาจารย์เซียนริม คนริมทางเนาะครับเนาะ ครับ เอามาต่ออีกครับ FC เอามาเซียนกทมครับ FC อีกแล้ว <laughs> บนวิ่งรูด5กับ6มานำกัน ทั้ง5ทั้ง6เนาะครับเนาะนี่ ครับ แต่ว่าจับคู่เกินเนาะครับเนาะ FC เนาะมี57 58 59 67 68 69จับคู่บ่เข้ามันมาเข้านำกันเนาะครับ FC เนาะบนวิ่งรูด5กับ6เลขมันออก65ครับส่วนล่าง วิ่งรูด0กับ1ก็ถือว่าเข้า0บ่ครับ เก่งอยู่เซียนกทมหรือว่าเซียนกรุงเทพนี่เนาะครับเนาะเขาเลขวิ่งแต่ว่าเลขจับคู่เพิ่นบ่มี4ก็เลยบ่เข้าเนาะครับเนาะเขาแต่เลขวิ่งก็ถือว่าสายวิ่งสายรูดก็สิ พอได้อยู่เนาะครับเนาะ FC เอาจังนี้ก็ขอกราบขอบพระคุณหลายๆเด้อครับเด้อเซียนกทม หรือว่าเซียนกรุงเทพเนาะครับเนาะ เขามาหลายงวดแล้วได้เซียนกทมนี่ นะครับ เอา ยังห้องบ้านนี่ยังห้องพ่อแต้มครับ FC บ้านนี่ พ่อแต้ม นี่คือของพ่อแต้มนะครับเนาะโอ้ยของพ่อแต้มไปตัดผิดอีกแล้วงวดนี้เห็นบ่ครับ FC 4ก็มีอยู่ที่แต่พ่อแต้มไปตัดเนาะมันบ่ส้นกับหมู่ ตัดผิด จับคู่มันก็หลุดแล้วนะครับเนาะ FC เนาะบ่มี40ครับนี่ ถือว่าเลขวิ่งเลขรูดพ่อแต้มให้9กับ0ก็ถือว่าบนล่างนะครับ FC เนาะถือว่าเข้า0นะครับ FC นี่ เขาล่าง เขาทั้งล่างทั้งบนนะครับอันเลข0นี่เนาะถ้าเฮาวิ่งเฮารูดออกก็สิได้อยู่ FC เนาะ ครับนี่ลาวพัฒนาออก065ล่างออก40ครับ นี่คือของพ่อแต้มพ่อแต้มก็กราบขอโทษขออภัยหลายๆเด้อครับเด้อจับคู่บ่เข้าหลายงวดแล้ว เขาแต่เลขวิ่งเนาะครับเนาะ เอาจังได๋สายวิ่งสายรูดก็สิ พอได้ทึนขึ้นอยู่เนาะ FC เนาะ จะได้มื้อนี้พ่อแต้มก็สิพามาติดตามใหม่ นะครับ มานี่สูตร แต้มก็สิพาเบิ่งสูตรเนาะครับ FC สูตรได้ๆมันเขามันหลุดเนาะครับ FC เนาะเดี๋ยวตามต่ออีกมื้อนี้4 5 6มานำกันเบิดทั้ง3ตัวเนาะ FC เนาะ4เข้าล่าง5 6พอเตรียมเคยบอกอยู่คันเลขอ้ายน้องมานำกันจังซี่มันก็จับคู่ยากนะ FC เพราะว่าพอเตรียมบ่ได้เอาไปจับใส่กัน อันนี้2สูตร1 2 901 890ที่ว่าพอเตรียมเอาให้ FC เบิ่งมันส้นเก่ากับ0นะเนาะครับเนาะ ก็เลยเอามาเป็นที่เด่น ที่เป็นเลขวิ่งก็ถือว่าเข้า0เนาะครับ FC เนาะ4สูตร นี่ก็เข้า6เนาะครับ FC เนาะ6 5 6 6 5อันนี้มานำกัน เอาจังได้มื้อนี้พอเตรียมก็จิต ยังบ่ได้คำนวณนั่นได้เสร็จยังเลย บ่ได้ลงหัวตัวเลขอยู่เนาะครับเนาะเอาจังได้พอเตรียมมากราบขอโทษขออภัยหลายๆเด้อครับเด้อ จับคู่ไม่เข้าเข้าแต่เลขวิ่งเลขลูดเนาะครับเนาะ ครับจังได๋ก็วันพุธวันศุกร์ที่11ตามกันต่อ ครับสุดท้ายท้ายสุดพ่อแต้มก็ขอกราบขอบพระคุณ FC ทุกคนนะครับเด้อที่เข้ามาเบิ่งมาติดตามพ่อแต้ม เอาไว้พ้อกันวันศุกร์ที่ 11 อีกเนาะครับเนาะ เฉพาะลาวพัฒนาครับ เอา สุดท้ายท้ายสุดนี่พ่อแต้มก็มีแค่นี้นะครับเนาะ เอาไว้พ้อกันคลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับผม